ทอทหารนอนหนู อายุ สอเสือมอม้า
แค่เส้นเดียวก็เหนื่อยแล้ว ทางน้องเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่อง ภาระหนี้สินหนี้สินส่วนตัวก็เลยทำให้เขา ได้มากระทำความผิดในครั้งนี้ครับผม กู้นอกระบบครับก็เป็น ครับมีปัญหาเรื่องเงินครับก็มีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายในยุคเศรษฐกิจอย่างเงี้ยครับทำให้การใช้จ่ายของเขาที่เคยได้รับเนี่ยมันมีการ ได้รับลดน้อยลงนะครับแล้วก็ มันแล้วก็ภาระหนี้สินที่เคยมีมาก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดแล้วก็ การมีครอบครัวการที่มีครอบครัวมีภาระในการต้องเลี้ยงดูครอบครัวมีลูกมีภรรยาซึ่งต้องทำการเลี้ยงดูก็เลยทำให้น้องเขา หลงผิดชั่ววูบนะครับไม่ ไม่ไม่ได้เป็นกลุ่มแก๊งอะไรที่ที่เคยกระทำความผิดแต่ก็ตั้งแต่ว่าคราวนี้หลงผิดก็เลยตั้งใจมาทำโดยรู้เข้าไม่ถึงการถูกไหมน้อง ข้อหาที่ต้องโดนนะครับเบื้องต้นเลยนะครับก็จะมีข้อหาวิ่งราวทรัพย์นะครับส่วนจะมีการใช้ยานพาหนะหรือมีผู้ใดสนับสนุนอีกหรือไม่อย่างไรก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนซึ่งเราจะรวบรวมแล้วก็ดำเนินการต่อไปแต่ยังไงเป็นการกระทำความผิดทางอาญาแน่นอนครับ
นะครับ ประมาณนั้นก็จะมี
เพราะว่าคิดว่าจะลูกค้าอยู่แล้วเพราะวันนี้โบนัสเขาออก เขาก็จะ
ทำยังไงนะลักษณะที่เข้ามา
แป๊บนึงนะคะ
เขามาทำยังไงน้อง
เดี๋ยวจะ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 โดนจะโดนเดี๋ยวเรากระจก
เขาเขามาทำยังไงตอนแรกเขามามามาทางไง
อ่าอาจจะ
เขาก็มาขามาเป็นเหมือนลูกค้าปกติเลยค่ะรอบแรกเขามารอบแรกหนูสองคนยืนประกบกัน
อืม
อ่า
อืม
อ่าทองมาประมาณสามเขาเขามาขอดูสามบาท
อ่า
ครับ
เพื่อก็ถามว่าเออเขาเอาไปให้แฟนเขาเนาะ
เออ
ซื้อไปให้แฟนตอนแรกคิดว่าจะซื้อใส่เองก็เอาลายผู้ชายมาให้
อืม
พอทีเนี้ยพอเหมือนว่าถามว่าซื้อเขาบอกว่าซื้อไปให้แฟน
ครับ
อืม
ก็เลยเอาเป็นสี่บาทมาให้เพราะมันเป็นลายผู้หญิง
อ๋อ
อืม
หนูก็เลยเอาสามบาทเส้นหนึ่งให้เขาแล้วก็สองสี่บาทเส้นหนึ่งให้เขา
อ่า
อืม
เขาก็เลยให้หนูคิดราคาเส้นสี่บาทให้เขาหนูก็คิดราคาเบ็ดเสร็จแล้วเขาก็ขอต่อรองราคาก็เลยว่าเดี๋ยวทำหัวหน้าหนูก่อน
อ่า
อืม
อ่าหนูก็เลยหยิบสามบาทไปเก็บมันก็เลยเหลืออยู่เส้นเดียวเส้นที่เขาจะเอา